สวัสดีตอนแรกค่ะ หลังจากที่มาจากศาลแม่ฮันนี่เนาะก็เลยมาฮอดบ้านแล้วล่ะ มาถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแม่น้อยแล้วก็พากันอาบน้ำแล้วพวมสิออกไปก็เลยสิถ่ายบรรยากาศตอนแรกให้เบิ่งจักหน่อยๆเนาะอันนี้คือบรรยากาศรอบเย็นนะคะมึงก็ก่อสร้างกำลังเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างหน่อยแล้วความโอโถงความกว้างขวางอันนี้ก็คือกองหินกองทรายกองหินกองทรายเนาะพาไปเบิ่งยายเราตัดหญ้าสิพาไปเบิ่งแบะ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 หน่อยมันมีหมู่แล้วมันบ่เหงาแล้วมีคู่แล้ว มีพี่มาอยู่ด้วยทับทิมจักสิกรอบหรือว่ากรอบเด้อแบะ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 ทับทิมทับทิมทองพูนทองพูนเอ้ยทับทิมมาแล้วมาแม่มาเร็วบอกน้ำอยู่เร็วบอกกับแม่เนี่ยเร็วๆมาพี่น้องมันหนาจะสั่งจะสั่งเหงาบ่บ่เหงาแล้วมันบ่มีครูแล้วมีอ้ายมาอยู่นำมีเอื้อยมาอยู่นำแล้วบ่เหงาแล้วอ้ายถ่ายไกลๆคืองัวหน่อยบ่พี่น้องตัวนี้มันตัวสีน้ำตาลแน่คุยด้วยหน่อยทักทายหน่อยเร็วหิวน้ำบ่ลูกตัวนั้นมันค่อยขี้อ่อนตัวตัวนี้หน่อยต้องพูนขี้อ่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่คอยติดตามเรื่องแบ่เรื่องหยังเอาหยังมาเลี้ยงมันมีหมู่แล้วมันมีเอื้อยมาอยู่นำล่ะมันก็บ่เหงาล่ะเพิ่นก็ฮู้จักเนาะบางหันก็ไปศาลแม่ฮันนี่โอ้ยคนก็อ่าพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับขับสู่นะคะทั้งบอสทั้งพ่อโจทั้งอันอุ๋งอิงทั้งพ่อทั้งลูกทั้งพี่น้องก็โอ้ยยืนตากแดดก็เรียกตูนผู้ยืนอยู่ดอกฮ้อนก็ฮ้อนแต่ว่าเพิ่นก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งให้กำลังใจวันนี้จนวินาทีสุดท้ายเนาะชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงไปร้องก็ได้แม่ติ๋มบ่ได้ร้องเลยแม่ติ๋มไปนั่งเฝ้าลูกอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพ่อพ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อบอุ่นคักทองพูนนี่หันหน้ามาเลยพี่น้องทองพูนเลย นอนเซย มันเจ็บขาพี่น้องมันไข้ล่ะล่ะมันโดดมันฉี่ดื้อมันฉี่อ่อน มันเห็นลุงหญิงมามันแลนใส่มันโดดมันหูจักเจ้าของมัน แบ้ ร้องดิ แบ้ คันได้เลี้ยงหยังก็ฮักอันนั้นแหละพี่น้องว่าสิบ่เลี้ยงเพิ่นเอามาก็ได้เลี้ยงได้ฮักได้แพงคือเก่า แต่ว่าตาเราก็ เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้อยู่ดีตาเรา ดีบักคัก อันนี้คอกงัวที่ย้าย ย้ายมาใหม่เนาะ ย้ายจากข้างบนลงมาข้างล่างที่พาไปเบิ่งตากับยายตัดหญ้าเนาะ หญ้าหวานก็สิหมดแล้วเพราะว่าถมที่ หญ้าก็ใกล้สิหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นบ้านอุ๋งอิงโอ้ยกว้างเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดให้แม่ห้องนึงให้พ่อโจให้พ่อนนท์ผู้ละห้องว่าซั่นเพิ่นว่า ตัดปันตัดอ้อยเด้อนี่มันงามแฮง แม่ตัดหญ้าบ่
จ้า
สวัสดีค่ะ
หนังงัว
บัดนี้มื้อนี้มื้อนี้สิได้กินไส้บัดนี้
บ่ได้กินแล้วตาย
โอ้ยแต่เล็ดตูนมันเนาะแม่
ได้ตนที่บอกบอกอีกว่าซื้อหัวหันมาให้แม่แหน่จะตามกระสอบเพราะมันได้กิน ก็บ่ปาก สงสารงัวว่ะ ที่กันเขาบ่ค่าเฮ็ดเหล็กนี่ก็ยังสิได้รีบปลูกเนาะอันนี้แต่บัดนี้เขาเฮ็ดเหล็กจะงามใด
อืม จ้ะ
ก็สิบ่ได้ปลูก บัดเหล็กก็แล้วง่าย
ตัด เพื่อจะกลัว
โอ้ยมันมันหิวแฮงมันเต้นขามมาเลย
มันคืองามคักแท้
อืมงามอยู่
แม่มันงามคัก
ไอ้งัวมันจะล่ำยังไง
หูว่ามันลำอ้อยพุ่นน่ะ
ก็ไม่มีเครื่องบดของบ่ได้เอาถิ่นพ่อเม็ด บดเอาเลย
แม่นบ่
ปีปลูกทีมันบ่งามเลยปีนี้ปลูกห่างงาม
จ้า พี่น้องมันงามอะคักเด้มันคือลำอ้อยเลยเด้ พุ่นน่ะมึงดู งามแฮง คันบ่ได้ปลูกเรือนเราก็สิได้ให้งัวกินหมดปีหมดชาติล่ะพี่น้อง แต่มันก็จำเป็นคือว่าหั่นล่ะ สิสร้างเรือนก็ได้รื้อรื้อออก จำเป็น
โอ๊ย คนออกไปมันจังว่ะ
เจ็บตีนเด้อ บรรยากาศรอบแลงกะ ตาเรามีงัว พ่อพ่อเอกแม่พ่อเอกเรามีงัวจักตัวจะมีติมสิพาไปนับ พุ่น งัวเรา พุ่นหนึ่งตัว สองสามสี่ห้าหก
บ่ต้องไล่เลยค่ะบ่ปล่อยไผ่ที่ยาวตะปู
เจ็ด
มันมีบ่หาออกเลย เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ยังไปอีกบ่ทัน
สี่ห้าหก
ห้องน้ำ เนี่ย อุดพออยู่บ่
ห้าหกเจ็ด
ห้องน้ำมันไม่พอเหรอเนาะ
โอ้กว้าง คำว่าเฮ็ดเฮือนนี่โอ้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหมดน้อยๆเด้ แต่แม่ติ๋มก็ ที่แรกก็ว่าสิ บ้านอยู่บึงกาฬบ้านที่สร้างให้แม่อยู่อะ ที่แรกก็ว่าสิ รีโนเวทใหม่เนาะ พอม้างออกมาโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้หยังจักอย่าง ปวกกินหมดบ้านนี่มาเฮ็ดใหม่ สังกะสีก็บ่ได้ อิหยังก็บ่มีแนวใดมีแต่ปวกกินได้ซื้อใหม่ได้ รีโนเวทใหม่ หมดหลายกว่าเก่าหมดหลายกว่าเฮาเฮ็ดที่แรก หมด หมดสองล้านกว่า เรือนหลังนั้น แต่ว่าก็ภูมิใจดีใจได้ล่ะแม่ได้อยู่ดีมีสุข พี่ชายหลาน พี่สะใภ้ เฮ็ดไว้แล้วแม่ติ๋มก็บ่ได้อยู่มีแต่มาหาเงินมีแต่มาเรื่อยๆมีตั้งแต่มา จั่งซี้แล้วคนเคยหาเนาะ ให้หันใจถิ่มอยู่ห้องซื่อๆมันก็บ่ไหวเด้ เงินต้องกินต้องใช้ ความสุขถามว่าความสุขอยู่กับแม่โดยที่บ่หาเงินอยากอยู่ดูแลเพิ่นก็ต้องหาเงินให้เพิ่นคือว่าล่ะเฮาบ่ได้ป่วยได้ไข้เนาะ สิมา นอนกอดแม่มื่นตาเบิ่งหม่องๆบ่มีเงินให้แม่ใช้มันก็บ่เป็นท่าเดะ แม่ก็เลยเป็น ชีพจรรองเท้าเดินทางตลอดเลย บ่มี เวลาพักผ่อนเลย นี่ควาย บรรยากาศทุ่งนาเนาะ อืม จมปากจมคอก็ฟังหั่นเถาะเว้าผู้ลางคนก็มักแม่ติ๋มเว้า จะมันจะเว้าดีจะมันเว้าตรงเว้าซื่อเพิ่นว่า ก็คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องมักแม่ติ๋มเว้าก็ได้ อยู่จั่งซี้ล่ะอยู่แบบ บ้านๆติดดินข่อยเป็นคนติดดินคัก เคยลำบากเคยทุกข์เคยยากคือกันล่ะแต่เป็นเด็กน้อย ลำบากพ่อแม่พาทุกข์พายาก ลูกสิห่างสิมีมาแต่ไสพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามาใหญ่ ได้ เลือดเนื้อเชื้อไขจากเพิ่นเพิ่นสร้างกำปั้นมาให้หาอยู่หากิน ให้เลือดศิลปินมาหาอยู่หากินบนเวทีเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นหมอลำ เป็นพระเอก หมอลำเป็นนางเอกหมอลำ แม่ติ๋มก็เลยสืบสานต่อเจตนารมณ์จากอีพ่อกับอีแม่ ลูกหกคน มีแม่ติ๋มนี่ล่ะ สืบหน่อแทนแนวแม่ ได้มาเป็นหมอร้องหมอลำหาอยู่หากินเท่าทุกมื้อนี่ ขอบคุณ แม่เนาะที่ให้เลือดเนื้อเชื้อไขลูก ที่ให้ลูกได้มาหาอยู่หากิน กลุ่มพี่กลุ่มน้อง ถามว่าร่ำรวยบ่แม่ติ๋มบ่ได้ร่ำรวยจ้ะ แต่ว่าอยากกินหยังก็ได้กินหมดก็อยู่อยู่ดีมีแรงก็โอเคแล้วล่ะบ่ได้หวังอิหยังดอก หาลางเทื่อความร่ำความรวยมันก็ซื้อ สุขภาพบ่ได้เดะ ที่โชคดีที่สุดคือบ่ป่วยบ่ไข้บ่ป่วยนำหมู่ แต่ว่าปรารถนาเบียนบ่บ่อยากได้ดอกความไข้ความป่วย คันป่วยคันไข้มาแล้วโอ้ยผู้ขาคิดยากหลาย ป่วยไข้มามันก็หากินบ่ได้เดะล่ะบางทีก็ได้ แม่นเป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาวก็ เป็นปกติธรรมดาเฮานี่ล่ะสืบขี้มูกจี๊ดๆธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าก็ปรารถนาเวียนเด้อ ไปกินไปทานวัดใดก็ พี่น้องคือกันเด้อเอาสิบอกเคล็ดลับ ไปกินไปทานวัดใดก็ ปรารถนาเอาเอาสุขภาพก่อนข่อยเคยบอกหมู่เจ้าในคลิปนั่นล่ะ เอาสุขภาพแล้วค่อยเอาความรวย อย่าไปเอาความรวยก่อนสุขภาพเด้อ คันเอาความรวยก่อนสุขภาพ สมมุติถืกเลขถืกเบอร์มาป่วยมีเลย เอาสุขภาพร่างกายเฮาก่อนล่ะค่อย มาเอาความรวย สาธุเด้อให้ หากินหาทานวันจะสิบอก สาธุเด้อ ให้ผู้ขา สุขภาพแข็งแรงเด้อ ว่าจังสี่ก่อนอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเอาสุขภาพก่อน ผู้ลางคนปรารถนานบนบมือจอก้อขึ้น ให้ผู้ขาร่ำรวยมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้เจ้าคิดผิดเด้อ เอา คลิปนี้รอบแรงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสิเข้าไปวงแล้วเข้าไปงานแล้ว ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกัน ขอบคุณความฮักความแพงเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ไปแล้วนะคะ จะพาขึ้นรถค่ะ ขอบคุณค่ะ